ครับวันนี้มีพี่น้องอาสามากันเยอะไหมครับ
วันนี้มีพี่น้องอาสามาประมาณ100ท่านครับ
อืมประมาณครับ
100 ท่านประมาณนั้น คือเราต้องการ จะช่วยเหลือพี่น้องที่ตำบลนี้ เพราะว่าเรามาเห็นสภาพแล้วคือน้ำท่วมเยอะ
ครับ ครับ
มีหลังคาทุก
อืม
ครัวเรือนแล้วก็ ไม่สามารถเข้าไปถึงได้นอกจากเรือพื้นที่แค่นั้นเอง
ครับ แล้วตอนนี้ความต้องการของทางผู้ใหญ่ไปมีอะไรบ้าง
ตอนนี้ความต้องการของลูกบ้านก็คือน้ำอ่ะค่ะ น้ำกินแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคบางทีเหมือนกับว่า รถกับข้าวเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ลำบาก
อ๋อ ครับ
อย่างงานตรงเนี้ยในจุดของตรงเนี้ยยังใกล้นะคะเดี๋ยวพอเราขยับจากจุดนี้ไปเนี่ย บ้านของชาวบ้านเนี่ยการที่จะพายเรือออกมาถนนเนี่ยระยะทางค่อนข้างที่จะไกล
อืม แล้วสภาพน้ำเป็นไงครับตอนนี้
สภาพน้ำตอนนี้นะคะถ้าในริมแม่น้ำเนี่ยสภาพน้ำตอนนี้
ครับ
มันเกิน54แต่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่สถานที่บางที่น้ำมันอัดมันบีบ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดในทุ่งอ่ะในทุ่งจะต่ำกว่าแต่สภาพน้ำตอนนี้ในคลองเนี่ยมันเกินในริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
อืม ครับ
มันเกิน54ถามว่าจริงๆแล้วน้ำอ่ะมันเยอะขนาดนั้นไหมมันไม่เยอะแต่มันอยู่ที่ว่าทางหน่วยงานอ่ะเขาบริหารจัดการน้ำคือมันมาไวเกินอะค่ะ
อืม
ช่วงระยะเวลา4 วันน้ำขึ้น2 เมตรอย่างเงี้ย
ครับ
ชาวบ้านก็การที่จะเก็บขนย้ายเข้าของมันก็ลำบากอะ
อืมแล้ว
ก็สงสารค่ะ
ครับแล้วตอนนี้เส้นทาง
เส้นทางตอนนี้ยังวิ่งได้อยู่ค่ะ
หลักเป็นไงบ้างครับ อืม
นี่ไงวันนี้มาต้อนรับขบวนไง เคลื่อนที่เร็วนะครับเคลื่อนที่เร็ว กรณี ขับลุยน้ำนะครับ ให้ ที่ท้ายรถ ด้านหน้าครับด้านหน้านิดนึงครับเดี๋ยวด้านหน้าเขาจะแหวกน้ำออกให้นะครับ เข้าไป หายชื่นใจ
นี่ครับ โรงครัวร่วมด้วยช่วยกันถามกันหน่อยครับนี่
อ่า จ้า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 ขอบคุณมากๆเลยเจริญเจริญนั่นเลยนะช่วยเหลือยายอ่ะ
ตอนนี้แจ้งว่าระดับน้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแรงมาก ระดับน้ำเริ่มขึ้นเรื่อยๆแรงมากพยายาม ประคองเรืออยู่
เดี๋ยวต้องลงต่อหาไอ้สื่อมวลชนอยู่ข้างบนอีกหนึ่งท่านนะดูซิว่าจะพ้นเหนือน้ำไหมเนี่ย
ปู่ใช่ไหมนะ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 3-4 เมตรแล้วนะครับ 3 เมตรถึง 4 เมตรตอนนี้นะครับ เราลงมานะครับ ขอพระไว้ให้นะ โอเค
ออกรายการ 1110
อันนี้เนินสูง แต่อันนี้จม